มาดู เอ็ม ยู สี่เก้า เข้ามุมครับ อันนี้หวานแล้วครับไถกลบครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อเช้าครับ มาดูการเข้ามุมครับ โอ้โห ตอนนี้หวานข้าวแล้วครับ คนหวานข้าวครับ นี่เป็นการไถกลบไถกลบครับไม่ได้ปั่น ก็จะหวานเฉพาะตรงที่ ที่นาลึกครับ เข้ามุมเรียบร้อยแล้วครับนี่จะเก็บข้างก่อนครับ ครับพนักงานหวานข้าวครับ ดินเปียกครับก็จะเก็บจะเก็บมุมยากนิดหน่อยครับ อันนี้เป็นนาลอกครับ ครับไปแบบล้อฟรีนะครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อเช้าครับฝนตกตอนเช้า เดี๋ยวของให้มาหวานเลยครับ เราจะเก็บมุมครับอีกมุมหนึ่งครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ นี่ครับมาต่อกันช็อตนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูช็อตนี้ครับโหมาแบบล้อฟรีมาเลยครับ ดินเหนียวเปียกๆครับผม โอ้โห แน่นอนจริงครับ สุดยอดมากครับ โอ้ นี่ครับดินเปียกๆครับ เป็นการไถกลบครับ นี่นะครับสวัสดีครับ